ให้แกนปีกนก หลุด ตอนนี้ขับประคองลงมานะครับเดี๋ยวให้รถคันนี้แซงก่อนนะครับล้อแบะ ล้อแบะนะครับตอนนี้ล้อแบะ ก็ต้องนะครับพวกหลุมพวกนี้ก็ต้อง เบาๆหน่อยกลัวมันหลุดเบ้าอีกข้างตอนนี้คือเบ้ามันทะแยงไว้ข้างเดียวอยู่ กลัวเหล็กมัน ฉีกไปข้างคันนี้ร่วงเลย ไม่เคยขับรถช้าขนาดนี้เลยนะครับ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดังเสียงดังกึกนี่เสียว เหวด้วย ล้อมันนี่ครับแบะนะครับ หุบเข้าไปเลยครับข้างใน ซุ้ม ประเด็นก็คือนี้นะครับ เหล็กเบ้าตรงนี้ครับฉีกเลยนะครับด้านในทำให้ปีกนกเนี่ยหลุด แกนหลุดออกไปจากเบ้าก็เหลือค้ำอยู่อันหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังประคองรถลงกลัวมันจะหลุดเบ้าอีกอันหนึ่ง ตอนนี้นะครับรถบก.ก็ล้อแบะนะครับ รอรถลากครับผมอาการเป็นอย่างนี้นะครับผม น็อตปิดปลายของปีกนก หลุดนะครับน็อตปิดปลายของปีกนกหลุดเนี่ยครับมันทำให้แกนนี้หลุดออกไปเลยนะครับแล้วตรงนี้หลุดออกจากเบ้านะครับ หลุดออกจากเบ้านะครับ มันหลุดออกจากเบ้าข้างนี้ นี่ครับแกนตรงนี้หลุดออกไปเลย เพราะฉะนั้นน็อตปิดเนี่ยหายไปทั้งคู่เลยนะครับตรงนี้กับตรงนี้ ทำให้ส่งผลให้ ล้อแบะเลยครับ เพราะฉะนั้นคนที่ขับรถ offroad นะครับต้องระมัดระวังนะครับ ที่จะ ไม่ ประมาทนะครับ พูดง่ายๆคุณจบทริปหนึ่งคุณควรจะย้ำน็อตทุกตัว นะอันนี้ปัญหาคือน็อตมันคาย โอ้โหตกม้าตายง่ายๆเลยครับน็อตมันคายนะครับ ล้อแบะขับต่อไปก็เสี่ยง นะครับ นี่ครับ แกนตรงนี้ครับมัน ไหลยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆพูดง่ายๆดึงออกมาจะดึงได้เป็นเส้นเลยนะครับน็อตที่ปิดตรงนี้กับน็อตที่ปิดตรงนี้ มันกระเด็นหายไปทำให้แกนนี้เลื่อนออกมานะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเช็คดีๆไปดูข้างนู้นนะครับที่ยังอยู่ นี่ยังอยู่นะเห็นไหมเห็นน็อตไหมครับเนี่ยมันปิดอยู่นะครับ น็อตข้างนี้ก็ปิดอยู่นี่ครับ นี่ปิดอยู่ ไอ้น็อตตัวนี้แหละที่มันหายไป2อันเลย2ข้างนะครับทำให้ ปีกนกเคลื่อน ก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่คนขับออฟโรด จบ1ทริปนะครับควรจะตรวจเช็คน็อตทุกตัว นะครับไม่ว่าจะน็อตอะไรเนี่ยย้ำนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เรามีการไปปรุงแต่งช่วงล่าง ทำให้น็อตต่างๆเนี่ยอาจจะ แล้วยิ่งออกทริปออฟโรดบ่อยๆด้วยนะครับมันอาจจะคลายเคลื่อนทีละนิดทีนิดอยู่แล้วนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับถ้าคุณมีแม่แรงตะเข้คุณก็ขึ้น นะครับขึ้นมาแล้วก็ กู้รถนะครับ ตะเกียบ หลุด กินข้าวลิงให้เอากระจกขึ้นก่อนไหมเนี่ยโอ้โหไม่งั้นเดี๋ยวยุงเข้าไป เพียบเลย
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอโอ้นี่ครับก็จอดรอนะครับ เดี๋ยว รอ นะครับขับออฟโรดจบ1ทริปจำไว้เลยนะครับ จบออฟโรด1ทริปย้ำน็อตทุกตัวเข้าอู่ช่วงล่างนะครับไม่งั้นนี่ จริงๆอาการมันก็ไม่ได้ยากเย็นมากนะครับดูแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอุปกรณ์เราต้องมีตะเข้นะครับแล้วก็ น็อตปิดมันหายอ่ะ สองข้างอ่ะรถมา น่าจะเป็นลูกค้าด้วยแหละ สวัสดีครับเฮียเก้า
สวัสดีครับเป็นไร
น็อตปีกนกหลุด
เราตามช่างยัง
มันต้องเอาเดี๋ยวจะไปสไลด์ไปก่อนหาอู่น็อตที่มันปิด ปีกนกอ่ะ
ปิดล็อกเลยฮะ
ปีกนกบน
ปิดล็อกบอลนะ
ที่มันเป็นแกนอ่ะ
ครับผม
น็อตปิดหัวปิดท้ายอยู่
แล้ว
ไอ้แกนเคลื่อนออกไป
อ๋อ
ดูแล้ว
แล้วเรียกสไลด์ได้ยัง
ได้แล้วเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวจะไปหาอู่ข้างล่างแล้วก็ให้เขาหาน็อตปิดเนี่ยมันแค่น็อตปิด
นี่จะต้องไปนู่นเลยฮะต้อง
ทองผาภูมิ
ทองผาภูมิเลย
ครับ
ทองผาภูมิทองผาภูมิ ก่อนถึงไอ้เลยเรือนจำไปหน่อยขวามืออะพี่
ครับครับได้
ตรงนั้นนะฮะ
ก็ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวยังไงติดต่อทางไลน์
ยังพอได้อยู่หรือไม่ก็ ข้ามสะพานไปแล้วอีกร้านหนึ่งขวามือผมเคยไปทำ
ครับ
ไอ้เถ้าแก่มันฝีมือดี แต่ผมเคยลากเจ็ตสกีมาแล้วผมไม่เคยใส่
เพียงแต่ว่ามันจะหาน็อตปิดได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่เพราะว่า
น่าจะได้อยู่ไอ้เจ้า
เป็นแค่น็อตปิดปลายอะ
เพราะว่าถ้าข้ามสะพานไปหน่อย เป็นร้านทำช่วงล่างเถ้าแก่มันแกงเก่ง
พี่เฮียเข้าไปเลยเฮียหลบได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไรพี่
น็อตปีกนกหลุด
โอ้ย เรียกช่างยังครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อ๋อเรียกรถยกมาแล้ว จบครับจบ
เมื่อกี้นั่งรถ กระบะนะครับ ลงมาจากจุดเกิดเหตุ นะครับมาหาอู่ไม่มีนะครับตอนนี้นั่งรถปูนนะครับอยู่กับพี่เดียครับนี่ครับ จะขึ้นไปไอจุดเกิดเหตุต่อนะครับ นี่นั่งรถปูนนะครับ พี่เดียจะไปหมู่บ้านอีต่อง
เครื่องมันน่าจะไอ้นี่แล้ว
ก็นั่งรถปูนพี่เดียเข้ามา ถอดน็อตตัวเมียเบอร์17จากรถปูน มาใส่ตัวนี้ครับ
ไปทำอะไรสักอย่างแล้วมันมีประกัน ให้รถสไลด์ได้ปีละครั้งสองครั้งเรียกรถสไลด์ได้ทั่วประเทศ
อันนี้ประกอบน็อตล้อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รถสไลด์ก็มาแล้วมึงยืนข้างนี้เลย มาแล้วนครปฐมรถยก แหวบ นี่ มาเลยครับ จำชื่อไว้ครับรถสไลด์ เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีกัน
มาเผื่อมันต้องขึ้นไปขับมาพี่ชาย
ก็เดี๋ยวเลื่อนลงมาใช่ไหม ครับผม ไม่ได้อยู่นะ แต่จะเกี่ยวก็ดี เพราะว่า เนี่ยน็อตตัวเนี้ยมาดูเนี่ย มีไฟฉายไหม
ล้อไหนครับ
ไฟฉายเมื่อกี้ผมเพิ่งประกอบไปเนี่ย น็อตตัวนี้มันหายไปเมื่อกี้กูแปะทิ้งเลย เมื่อกี้มันหลุดออกมาเลย แค่นี้แหละเดี๋ยวไปอู่ก็หามาน็อตตัวเนี้ย
ช่วงล่างเป็นไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นไรเพราะว่ามันวิ่งออกมาแล้วไอ้เนี่ยมัน
มันเลื่อนแล้วเหรอครับ
เลื่อนไปน็อตที่มันหายไปไง
ครับ
ล้อมันหุบเข้าไปเลยมันหลุดเบ้า ครึ่งนึงอะ
แล้วนี่น้ำมันน้ำอะไร
ล้ อไม่ได้มันปีกนกบน
ผมว่าครั้งแรกเลยเหมือนกัน
นี่ว่าอะไรสามขาเหรอ เอาไงมันต้องแบกนี่ลงใช่ไหม
ครับเดี๋ยว
จริงๆก็ขับขึ้นได้นะ
เกาะขึ้นดีกว่าครับ
เกาะขึ้นดีกว่า ก็เดี๋ยวขับขึ้นแล้วมันกลัวมันจะหลุดเบ้า เดี๋ยวเขาจะมีวิน ต้องทำฐานให้มั่นคงก่อน ที่ลาดลงมา เคยเปล่า
ไม่เคยครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยรถมึงก็เคย
ไม่เอาครับไม่อยากครับ
มันไม่ต้องอยากนะอีกหน่อยรถมึงก็ต้องเคย
ยากยาก
แล้วเดี๋ยวเขาจะใช้วินดึงขึ้นไป แล้วเดี๋ยวมึงก็นั่งรถคันนี้ดิไอ้เหี้ยเหมือนถ่ายหนังอ่ะ คุยกับนางเอกอ่ะ เนี่ยเขาก็เลื่อนลงมา เฮ้ยครั้งแรกครั้งแรก
ช้อนเลยช้อน
ช้อน อ้าว เอาวินใช่ไหม โอ้โห
เปิดไฟฉุกเฉินไว้ด้วย
ว่างว่างนะ
ครับผม
รถไม่ต้องขับเองเว้ย
สนุกสิพี่
พ่อมึง แล้วมึงดูดิเพราะกูมองไม่เห็นเขาแล้ว เรียบร้อยครับ เราก็จะยึดไว้ สลิง แล้วก็จะทำการยึดนะครับ นี่ อันนี้เบอร์ที่ผมโทรไปนี้เป็นเครือข่ายกันหรือว่ายังไง สรุปก็มาจบที่อู่ช่างเดชครับทองผาภูมิ มาถึงเมื่อคืน แหวนไม่มีไปหาร้านช่วงล่างก็ไม่มีแหวนตัวนี้อีกนะครับแหวนเฉพาะ พี่เดชก็เลยใช้เหล็กตัดกลมให้กึงให้ยิง ใส่เข้าไปนะครับ ข้างหน้าผมก็ไป อีกโลเดียวก็ตลาดทองผาภูมิแล้วครับ
ก็สรุปนะครับ ช่างก็ทำการ หาแหวนไม่ได้ครับ ก็เลยตัดเหล็กเจาะรูให้นี่ครับ เป็นแผ่นใหญ่ๆนี่ แล้วก็ ปิดด้วยน็อต กลัวหลุดอีกใส่นี้อีก
ได้ทำการซื้อน็อตนะครับ แล้วก็แหวนสลักปีกนกบนครับน็อต26 บาทครับ แหวนนี่วงกลมนี้นะครับใหญ่ๆนี่266 บาทครับรวม300เอาแวตอีก7เป็น311 บาทจุด37 สตางค์ครับ
จากศูนย์โตโยต้า
เอานะครับตอนนี้บก.ก็ได้พี่ปูใส่ไรผมเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใส่น็อตปีกนก
นะครับ
นี่ครับตัวใหม่น็อตล็อก
พี่ปูสันนิษฐานว่ามันหลุดได้เพราะอะไรพี่ปู
มันอาจจะเนื่องจากที่ว่าหนึ่งรถบกเนี่ยไปหลายทริปมากนะฮะแล้วก็
ตั้งแต่คราวที่แล้วนี้10 กว่าเดือนนะ
10 กว่าเดือนใช่ครับ
ครับ
เพราะพวกนี้มันจะสับอยู่ตลอดเวลาครับบกจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอด
เพราะฉะนั้นเราไม่ประมาทเราก็ควรจะเช็คบ้างนะครับให้ร้านช่วงล่างเอางี้ดีกว่าออฟโรดนี่ควรจะย้ำน็อตทุกตัว
ใช่ครับ ทุกตัว
นะครับเวลาเราผ่านเส้นทางมาเยอะๆบางทีสาแหลกยัง
ครับ ยัง
คายเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นะครับ โอเคครับขอบคุณพี่ปูมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ผมก็มา service ที่ VPN Auto Service นะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ลิควิดโมลี่พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี